แทบกรี๊ด เบลล่า ราณี หมั้นแล้วเหรอ คำตอบทำคอมเมนต์สนั่น เรียกได้ว่าตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันมาได้สักพักใหญ่ๆ ก็มักมีโมเมนต์น่ารักหวานๆออกมา ให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดเลยสำหรับคู่ของนางเอกสาวชื่อดัง เบลล่า ราณี กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจหมื่นล้าน วิล ชวิณ ทำเอาคนโสดอิจฉาตาร้อนไม่ไหวแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะมีลุ้นเรื่องข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่านะ ซึ่งแฟนๆก็ต่างพากันเชียร์ไม่ไหวแล้ว เพราะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลยทีเดียว ล่าสุดเบลล่าทำเอาแฟนๆแทบกรี๊ดเกือบร่วมแสดงความยินดีกันด้วยแล้ว คอนเทนต์เธอบอกเลยว่าเล่นต่อหัวใจมาก โดยเบลล่าได้เล่นคลิปยิ้มแก้มปริอวดแหวนเพชรบนนิ้วนาง ให้ผู้จัดการส่วนตัวพี่พลอยได้ดู ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวได้เอ่ยถามว่าหมั้นเหรอ พูดไปยิ้มไป ทำเอาลุ้นไม่ไหวแล้วค่ะ จากนั้นเบลล่าก็ได้ตอบแบบมั่นใจในทันที Accessory วงเล็บเครื่องประดับ พร้อมขำกลบเกลื่อนความเขิน งานนี้นอกจากยอดไลค์จะกระหน่ำเข้ามารัวๆแล้ว หลายคนยังคอมเมนต์แซวกันสนั่นอีกด้วย แอบลุ้นเลยนะเนี่ยว่าเบลล่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ วิลจะมีเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานเมื่อไหร่นะ ก็คงต้องรอติดตามความรักของทั้งคู่กันต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันที่ได้สร้างครอบครัวด้วยกัน ข่าวที่นำมาพูดถึงดาราคนดังที่จบไปนี้ อาจเป็นข่าวลือ หรือเป็นข่าวเท็จจริง และข่าวจริง ก่อนจะเชื่อหรือคิดอะไรขอให้หาข้อมูลต่อไปกันก่อนนะครับ ที่นำมาพูดเพียงแค่อยากจะอัปเดตข่าวสารของคนที่พวกพี่ๆชื่นชอบ ไม่ได้มีเจตนาสร้างข่าวเท็จแต่อย่างใด หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อไปก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ